กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดขึ้นมาทันที หลังจากที่ในทวิตเตอร์มีการออกมาแชร์คลิปวิดีโอในรายการ Mask Singer ขณะที่เจ้าของหน้ากากมันฝรั่ง อย่างนักร้องนักแสดงหนุ่มสุดฮอต บิวกิ้น พุฒิพงศ์กำลังถอดหน้ากากอยู่นั้น อยู่ๆพิธีกรของรายการอย่างกัน กันตถาวร ก็กระโดดถีบ จนบิวกิ้นเซไปด้านข้าง งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆไม่ขำด้วย ทำเอาชาวเน็ตออกมาวิจารณ์กันสนั่น โดยมีบอกว่า เออ คือว่า แบบนี้ก็ได้เหรอ น้องมาในฐานะแขกรับเชิญนะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันไหม ถึงจะไม่ได้ตัดออกอากาศก็ตาม แก งง ถีบทำไม ถ้าล้มถ้าบาดเจ็บขึ้นมาจะทำยังไง การถีบกันแบบนี้มันเป็นเรื่องที่สมควรทำกันจริงๆหรอ ไม่ตลกอ่ะ ไม่ให้เกียรติกันเลย ความสนิทบางทีมันต้องรู้จักกาลเทศะและสถานที่ด้วยนะคะคุณกัน อาจจะถีบแกล้งกันหลังจบรายการหรือเวลาส่วนตัวได้ แต่ทำต่อหน้าคนดูและแฟนคลับน้อง อันนี้ไม่ใช่ทุกคนต้องขำนะคะ รายการเองก็ใช้คำไม่สุภาพจนเป็นปกติไปแล้ว อย่าทำตัวหยาบคายเพิ่มดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ก็ต้องรอดูว่าทางด้านของพิธีกรอย่างกัน กันตถาวร จะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไร ก็ต้องรอฟังกันอีกทีจ้า